อยากไปสวรรค์ ฟังธรรมมาว่าถ้าหากว่าทำบุญได้ไปสวรรค์แหมอุตส่าห์ตื่นแต่เช้า เตรียมสำรับข้าวปลาอาหารคอยใส่บาตรพระ ถามว่าไอ้ความอยากจะไปสวรรค์ของท่านนะเป็นกิเลสไหม เป็น และขัดขวางคุณความดีของท่านไหม ไม่เห็นไหม เพราะมันรวมจิตได้นะของพวกนี้แต่ไม่ได้ขัดขวางถ้าว่าสนับสนุนกันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ถ้าไม่อยากไปสวรรค์แล้วก็ไม่เห็นว่าจะใส่บาตร อยากไปสวรรค์หรือว่าอยากรวยชาติหน้ากิเลสทั้งนั้นนะ ชาตินี้หมดโอกาสนะไม่ร่ำไม่รวยอะไรกับเขานะยังมี การเกิดต่อไปอีกเดี๋ยวจะจนอย่างนี้อีกอาศัยบาตรเข้าไว้ ไอ้ความอยากร่ำอยากรวยอยากไปสวรรค์เป็นเหตุให้ท่านทำบุญ นะคือทาน เพราะฉะนั้นไอ้ความอยากอันนี้หาใช่นิวรณ์ไหม ชื่อว่านิวรณ์ก็เป็นอีกโอกาสหนึ่ง นั่นก็คือว่าท่านกำลังบำเพ็ญสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐาน ธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นกลุ่มลงมันขัดขวางความดำเนินไปแห่งกุศลของท่านจริงๆนะ ถ้าหากว่าในทางสมถะมันเสียหาย ต้องมีการป้องกันกำจัดกันอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าทางวิปัสสนายังมีโอกาสดีกว่าคือพอนิวรณ์เกิดขึ้นแล้วก็เอานิวรณ์นั้น มาเป็นกรรมฐานเสียเองได้ เพราะนิวรณ์ก็เป็นนามธรรม ตกอยู่ใน ฐานะรูปนามที่เป็นกรรมฐานของวิปัสสนานั่นแหละ แต่ยังไงก็ตามเกิดขึ้นมาทีไรกุศลชะงักงัน เขาก็เลยเรียกว่านิวรณ์ไป แต่ถ้าหาว่าเกิดขึ้นมาแล้วสนับสนุนกันเป็นปี่เป็นขลุ่ยอย่างที่ว่าไม่ได้ชะงักงันสักหน่อยเวลานั้นไม่ได้ถึงฐานะเป็นนิวรณ์แม้แต่น้อย <laughs> เพราะฉะนั้น เวลากิเลสเกิดขึ้น อย่าเข้าใจว่าเป็นนิวรณ์ไปเสียหมดนะ โอกาสที่เป็นนิวรณ์นั้นมันมีพิเศษอยู่ มันเหมือนกับว่าไอ้ที่เกิดแก่เราอยู่ทุกวี่ทุกวันตลอดเวลามันไม่ใช่นิวรณ์เอาเสียทั้งนั้น เพราะอะไรเพราะเราไม่ได้เจริญสมถะไม่ได้เจริญวิปัสสนาอะไรกับเขาสักหน่อย การที่ในตำราพูดว่านิวรณ์บ้างก็เกี่ยวกับว่าท่านนึกถึงนิวรณ์ว่ามันก็คือไอ้กิเลสตัวนี้แหละ ที่เป็นนิวรณ์ก็กิเลสตัวนี้แหละ แต่เวลานั้นถึงฐานะเป็นนิวรณ์จริงๆหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะฉะนั้น อกุศลธรรม ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดก็ดี เกิดขึ้นแล้วที่จะละก็ดี หมายถึงนิวรณ์ ไม่ใช่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม เพราะว่า นะสัมมาประธานนี้นะ สงเคราะห์ก็ในพวกสมาธิ ไม่ใช่ศีล ไอ้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม นะบทบาท มันเป็นบทบาทของศีลที่ศีลจะต้องละ ชื่อว่ากุศลธรรมทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้นได้แก่สมถะก็คือสมาธินั่นเองวิปัสสนาและมรรค ในกุศลอย่างนี้นะครับ ยังไม่เกิดก็ทำให้เกิดขึ้นโดยเหตุนั้นไปเข้ากรรมฐานเจริญสมถะหรือวิปัสสนานะ กลัวว่าไม่ได้ทำกุศลถึงเช้าเช้าจะออกมาใส่บาตรมันไม่ถูกเรื่อง เราเจริญกุศล ที่นับว่าเป็นอธิกุศลอยู่แล้ว ครอบงำกุศลตามธรรมดาบางคนไม่สบายใจนะเพราะใส่บาตรทุกวันทุกวัน ถ้าไม่ใส่อีกมาเข้ากรรมฐาน รู้สึกว่าขาดอะไรไปอย่างชีวิตตัว ทำอะไรที่จนชินจนขาดไม่ได้ นะมันหมดสภาพความเป็นกุศลไปแล้วก็ได้นะ เพราะถ้าหากว่า ขาดไม่ได้แสดงว่าติด จริงไหมล่ะครับ กุศลไม่ได้จะไม่น่าจะ เอาละไม่ได้เป็นไปเพื่อพระนิพพานอะไรแต่ก็ไม่ได้ไม่น่าจะเป็นไปเพื่อติดขาดไม่ได้ แสดงว่าคนนั้นไม่เข้าใจว่าอะไรคือกุศล ก็เข้าใจว่าเฉพาะใส่บาตรเป็นกุศล จริงๆแล้วนะ บางคนแต่ละวันไม่ได้ใส่บาตรเลยแต่มีกุศลมากกว่าคนที่ใส่บาตรทุกวันทุกวันนั่นก็ได้ อย่างเนี้ย กุศลน่ะเข้าไปในห้องน้ำ ก็เกิดกุศลได้นะ อยู่ในห้องน้ำห้องส้วมแท้ๆไม่ต้องไปอยู่ในสถานที่ดีอะไรเลย เวลานี้ถ้าจะเกิดกุศลโน้นต้องไปอินเดียกราบไหว้ปูชนียสถานอะไรต่ออะไร แล้วพูดถึงคณะตัวเองว่าคณะผู้แสวงบุญ คำว่าคณะผู้แสวงบุญมาลัทธิศาสนาอื่นนะ บุญของเขาต้องไปเจอที่นั่นที่นี่ แต่บุญที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงนะครับมันอยู่เนื่องอยู่กับตัวเองนี่ ไม่ต้องอาศัยสถานที่ เวลาไปก็มีแก่ใจนะครับ หายหน้าไปไหนนาน คำตอบที่ได้รับทีแรกก็ไปเอาบุญมาฝากอาจารย์ไงว่างั้นนะครับเลยจำต้องไม่เรียนอะไรวัน มีแก่ใจเอามาฝาก ถ้าหากผมมีห้องเก็บบุญนะเป็นวัตถุจริงๆนะคงจะไม่พอคงจะสร้างต่อกันไปอีกหลายห้องอ่ะ เพราะคนนั้นก็เอามาฝากคนนี้ก็เอามาฝากคนโน้นก็เอามาฝาก ความเข้าใจในเรื่องบุญก็ยังไม่มี ไม่ต้องไปที่ไหนท่านก็ได้บุญถ้าหากว่าท่านมีอะไรสักอย่าง ทราบไหมถ้าท่านจะได้บุญ โยนิโสมนสิการ ตอบน่าชื่นใจฟังแล้วขนลุกชันเลย <laughs> จริงๆอารมณ์ทั้งหลายนั่นนะครับเป็นที่ตั้งของโยนิโสมนสิการได้ทุกอย่าง มนุษย์เนี่ยเป็นเขาว่าเป็นสัตว์สังคมเกี่ยวข้องกับคนอื่น โอกาสที่จะ ได้บุญอย่างยิ่งคือเมตตา เมตตาก็เป็นบุญเนี่ยนะ มองข้ามไปเสียว่าบุญเนี่ยมันคือพวกนี้เมตตากรุณาสติปัญญาศรัทธา ไม่ได้เกี่ยวกับวัตถุข้าวของอะไรสักเท่าไหร่เลยนั่นเป็นเพียงช่องทางให้บุญพวกนี้ได้เกิด แต่ทีนี้เราเกิดอยู่แล้วโดยไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์เพราะเราเรียนเราเข้าใจ เห็นกิริยาอาการที่น่ารักของคนอื่นที่รอบๆตัว ทางกายก็ตามทางวาจาก็ตามทางใจก็ตามอย่างนี้ เวลาเนี้ยใจของท่านน่ะ น่ารักเอาเสียจริงคือเห็นประโยชน์ของคำสอนของพระศาสดาแล้วก็มานั่งฟังจากผมที่เอามาถ่ายทอด ใครสักกี่คนจะทำได้อย่างนี้ ถ้าหากเราเมินเราไม่ใส่ใจข้อนี้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าใส่ใจความน่ารักอันนี้ของท่าน นะไอ้จิตไมตรีก็จะเกิดขึ้น ไมตรีคือเมตตา เยื่อใยในท่านทั้งหลายอย่างนี้นะครับ ท่านก็เหมือนกัน เห็นผมพูดนานๆนะ มันน่าจะกรุณานะครับนี่ไม่ใช่เมตตาน่ากลัวเหนื่อยแย่เลย <laughs> แต่ก็จะเกิดกุศลนั่นแหละ เข้าห้องน้ำห้องท่าจะล้างหน้าจะแปรงฟันจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะ แค่ว่ามีสติสำรวมอยู่ในอาการที่ทำนั้นก็เป็นกุศลแล้ว เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น กุศลไม่ได้เลือกที่เกิดสักหน่อยนะอยู่ที่ไหนก็เกิดได้ ถ้าเรามีโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการได้มายังไง ฟังธรรม อย่างเดียวเท่านั้น เอาละพอ ทีนี้กุศลในที่นี้นะครับที่ยังไม่เกิดก็ควรทำให้เกิดขึ้นนะต้องเป็นกุศลยิ่งกว่ากุศลธรรมดา ถึงความนับว่าที่กุศลคือสมาธิวิปัสสนาและมรรค ไปผลไม่ได้นะเพราะผลไม่ใช่กุศลแล้วผลเป็นวิบาก หยุดแค่มรรค ชื่อว่ากุศลและธรรมทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ยังไม่เกิดขึ้นกับเกิดขึ้นแล้วนะ ยังไม่เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดขึ้น พอเกิดขึ้นแล้วนะก็รักษาให้ตั้งมั่น ไม่ให้หลงลืม ได้แก่สมาธิ สมถะและวิปัสสนาเท่านั้นเว้นมรรคไป เพราะว่ามรรคที่เกิดขึ้นนะบุคคลจะรักษาให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ได้ ด้วยว่ามรรคเกิดเพียงขณะจิตเดียว แต่สมถะวิปัสสนาเกิดได้หลายขณะจิตยิ่งมากยิ่งดี มรรคยังไงยังไงก็มีข้อห้ามว่าเกิดขึ้นเพียงขณะจิตเดียว เพราะว่ามรรคเกิดขึ้นมาเพื่อละกิเลสนั้นๆกิเลสนั้นๆถูกละแล้วจะมามีมรรคชนิดนั้นเกิดขึ้นอีกเป็นครั้งที่สองที่สามเพื่อประโยชน์อะไร ไม่มีประโยชน์ในอันที่จะให้เกิดก็ไม่เกิดเลย เป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นกุศลธรรมที่ทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้วจึงควรจะเว้นมรรคเสีย ใครๆไม่อาจทำมรรคที่เกิดขึ้นเพียงขณะเดียวนั้นให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปได้ เพิ่งเห็นว่าท่านเรียกความเพียรอย่างเดียวที่เป็นไปในกิจสี่อย่าง นั้นว่าสัมมัปปธาน ที่แตกเป็นสี่ก็โดยกิจเท่านั้นแต่ตัวสภาวะนะมีอย่างเดียวคือ วิริยะเจตสิกนะครับเป็นอย่างนี้นี่คือสัมมัปปธาน ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรอย่างอื่นเลยนะ พระผู้ใหญ่ เขานิมนต์มาให้อบรมข้าราชการ พูดถึงสัมมัปปธานเลยนะ อาชีพข้าราชการจะรุ่งเรืองจะประสบความสำเร็จได้ก้าวหน้าไปตามลำดับเพราะอาศัยความเพียรที่เรียกว่าสัมมัปปธาน ไม่รู้เรื่องเลย เรื่องของการประกอบอาชีพมันเป็นประโยชน์ปัจจุบัน แต่สัมมัปปธานที่ท่านสอน เป็นโพธิปักขิยธรรมพวกนี้เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งคนละเรื่อง แล้วก็อธิบายแต่ละก็เพียรละอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดขึ้น ขืนไปละอกุศลนั่นอย่างนั้นน่ะนะครับอาชีพราชการจะไม่รุ่งเรืองนะ ต้องอาศัยความทะเยอทะยานความอยาก แล้วก็เกิดขยันเพียงแต่ว่าไม่ทำผิดศีลนะก็พอแล้ว ถ้าจะไม่ให้มีอกุศลป้องกันอกุศลเนี่ยมันก็หมดความไอ้ทะเยอทะยานไปสิ แล้วจะไปรุ่งเรืองอะไรยังไง คนก็เหยียบหัวขึ้นไปหมดนะ ตัวก็ยังเป็น <laughs> เสมียนตอกต่อยอย่างนั้นเข้าขึ้นไปหมดไอ้ความที่ไม่ทะเยอทะยาน ไม่ขยันไม่พิเศษ อะไรอย่างนี้นะครับ โลกเขาเป็นอย่างนั้น แล้วก็ทำไม่ได้ด้วยเพราะว่าอกุศลที่ว่าคือนิวรณ์อย่างนี้ อยู่ชีวิตปกติธรรมดา กิเลสเหล่านี้เกิดถึงแม้จะไม่ถึงฐานะเป็นนิวรณ์ก็ตามแต่กิเลสเหล่านี้มีอยู่ตลอดเวลาและจะไปให้ละได้ยังไงมันก็คอยกลุ่มรุมจิตอยู่ตลอด เพียงแต่ว่าเวลาเราเข้ากรรมฐานถ้าไปเกิดในเวลานั้น ถึงฐานะเป็นนิวรณ์ก็เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าผิดหมวด แสดงธรรมผิดหมวด หมวดที่เป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งกลับมา ใช้เป็นไปเพื่อประโยชน์ในปัจจุบัน เรื่องทำมาหากิน ต่อไปเป็นอิทธิบาทสี่นะครับ อิทธิบาทนี้นะถ้าดูเนื้อหาสาระฉันทะวิริยะจิตวิมังสา ก็คุ้นๆอีกเหมือนกัน ในมิสกะสังคหะ หมวดอะไร ที่มีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเป็นตัว สำคัญ อธิบดี แต่คราวนี้ เรียกสมัยว่าอิทธิบาท เพราะอะไรหรือเพราะว่า อกุศลไม่มีส่วนเอาเลย ลืมตอบคำถามของบางท่านไป ว่ายังสงสัยไอ้ฉันทาธิบดีอยู่นั่นเอง นะเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พยายามนึกให้ฟังง่ายที่สุด บางคนทำอะไรด้วยใจรักอย่างนี้ก็แล้วกันไอ้รักนั้นก็คือฉันทะ พอใจในอันที่จะทำบางทีนะเขาลดเงินเดือนก็ยังยอมให้อยู่ในหน้าที่นี้เพราะมันชอบงานแบบนี้ บางทีไม่ได้เงินเลยก็ยังทำเลยนะครับหวังว่าใครสักคนหนึ่งมาเห็นข้าวชอบใจ ให้การสนับสนุนก็เลยยังทำเพราะเกิดมาเพื่อจะทำอย่างนี้ มีจิตรกรอยู่คนหนึ่ง ตั้งแต่แรกแต่ไหนแต่ไรเอาแต่วาดรูป นะรูปนั้นไม่เคยขายได้เลย แต่พอตายแล้วนะครับมีแต่ราคาอย่างนี้รูปแก10 ล้านปอนด์50 ล้านปอนด์อยู่อย่างนี้แต่ตัวเองไม่เคยประสบความร่ำรวย นะอย่างนี้เขาเรียกว่าทำด้วยใจรักไอ้ของเราอาจจะไม่ เรื่องอื่นก็ได้นะครับปั้นตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรไปวันๆนะ <laughs> ไม่สนใจเรื่องเงินเรื่องทองอะไรสักเท่าไหร่ เห็นชัดว่านี่ฉันทะเป็นอธิบดี อย่างนี้เป็นต้น ก็พอจะเพิ่มความเข้าใจมากขึ้น คำว่าอิทธินะในคำว่าอิทธิบาทต้องอธิบายศัพท์กันเสียก่อนนะ มีวัจนัตถะความหมายของคำอีกนั่นแหละว่าอิจฉตีติอิทธิ แปลว่าชื่อว่าอิทธิเพราะมีความหมายว่าอันบุคคลย่อมสำเร็จ เป็นสิ่งที่คนเขาสำเร็จ ความว่าเป็นผลที่บุคคลสำเร็จคือทำให้บังเกิดได้ ในทางสมถะก็ได้แก่อิทธิตรงไปตรงมานั่นแหละคือฤทธิ์ อธิฐานาอิทธิฤทธิ์ คืออธิษฐาน ทำคนเดียวให้เป็นร้อยคนทำร้อยคนให้เป็นคนเดียว ทำ กองทัพช้างให้บังเกิดกองทัพม้าให้บังเกิดอะไรต่ออะไรนะครับ ล้วนแต่ เป็นเรื่องของสมถะ คือผู้นี้ต้องเจริญสมถะจนได้ถึงฌานที่ห้าหรือฌานที่สี่อันเป็นฌานสุดท้ายนะจ๊ะโกด แล้วก็ไปอบรมกิจเกี่ยวกับฤทธิ์อีกมีตั้ง14อย่าง แล้วก็สามารถจะสำเร็จ อภิญญาทั้งหลายได้ คราวนี้ก็แสดงฤทธิ์เรียกว่าแผลงฤทธิ์ เมื่อเช้าไปตลาด แม่ค้าก็บ่นวันนี้มาสายตั้งโต๊ะแทบไม่ทันถามว่าเพราะอะไร ลูกมันแผลงฤทธิ์ทั้งคืน <laughs> คืออะไรก็ร้องทั้งคืน <laughs> นั่นก็ฤทธิ์ก็เหมือนกัน <laughs> มีอธิษฐานาอิทธิฤทธิ์คือการอธิษฐานทำคนเดียวให้เป็นหลายคนเป็นต้นนะ ในทางวิปัสสนาได้แก่โลกุตตรธรรมทั้งหลายที่พึงบรรลุอันมีวิปัสสนาญาณเป็นเบื้องต้น เพราะฉะนั้นฤทธิ์ในทางวิปัสสนาเป็นอีกอย่าง คือโลกุตตรธรรมที่พึงบรรลุนั่นเอง มรรคสี่ผลสี่ พระนิพพาน บาทแห่งฤทธิ์นะบาทแห่งอิทธิชื่อว่าอิทธิบาท คำว่าบาทมีความหมายเป็นเหตุถึงคือเป็นอุบายบรรลุ เพราะฉะนั้นก็รวมความได้ว่าอุบายบรรลุอิทธิชื่อว่าอิทธิบาท ส่วนอิทธินั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่า เป็นเรื่องของสมถะหรือเป็นเรื่องวิปัสสนา ฉันทะนั่นเองเป็นอิทธิบาทจึงชื่อว่าฉันทิฏฐิบาท แม้ในอิทธิบาทสามที่เหลือก็อย่างนี้เหมือนกัน เพราะเหตุนั้นท่านอาจารย์จึงกล่าวว่าคือฉันทิฏฐิบาท วิริยิทธิบาทจิตติทธิบาทและวีมังสิทธิบาท ถ้าจะคง ศัพท์บาลีเอาไว้นะครับ วิริยะต้องพูดเป็นวีริยะนะครับไม่ใช่วิริยะ วิมังสาก็เหมือนกันนะจริงๆแล้วคือวีมังสานะ บัณฑิตพึงทราบอาการที่เป็นไปแห่งอิทธิบาทเหล่านี้ตามคำพูดที่มีมาในอรรถกถาพระวิภังค์นั้นเถิด เป็นความจริงว่าท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาพระวิภังค์อิทธิปาทวิภังค์ อย่างนี้ว่าเอโกหิภิกขุ ฉันทังอวัสยติปยานปัญญังเชตกังปัญญังทุลังปัญญังปุปังกมังกตวา โลกุตระธัมมังนิพพัตเตติ ความเต็มแปลว่าอันว่าภิกษุรูปหนึ่งย่อมพึ่งพาฉันทะอวัสยติแปลว่าพึ่งพา คิดว่าเมื่อความบังเกิดแห่งประโยชน์ในที่นี้ก็ ฤทธิ์10อย่างหรือว่าโลกุตตรธรรมเหล่านั้น เมื่อความบังเกิดแห่งประโยชน์ด้วยฉันทะอันเป็นกุศลธรรม คือความใคร่จะทำมีอยู่เพราะฉันทะที่เป็นอกุศลก็มีคือตัณหานั่นเองตัณหาเรียกว่าฉันทะได้ เพราะฉะนั้นจึงย้ำให้ละเอียด ว่าด้วยฉันทะอันเป็นกุศลธรรม คือความใคร่จะทำมีอยู่ เราก็จะขอยังโลกุตตรธรรมให้บังเกิดแล้ว ฉันทะในที่นี้คือกัตตุกัมยตาฉันทะ ไม่ใช่ฉันทะที่เป็นชื่อของตัณหา เราจะขอยังโลกุตตรธรรมให้บังเกิดและภาระในการยังโลกุตตรธรรมนี้ให้บังเกิดย่อมไม่มีแก่เรา แสดงถึงความไม่ย่อท้อ เราก็มีฉันทะว่างั้น ภิกษุรูปอื่นมีฉันทะและประสบความสำเร็จได้ แล้วเรามีไหมฉันทะเราก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็จะอาศัยฉันทะ พึ่งพาฉันทะนะปฏิบัติเพื่อประสบความสำเร็จ ดังนี้แล้วก็ทำฉันทะให้เป็นใหญ่ นะทำฉันทะให้เป็นธุระทำฉันทะให้ออกหน้ายังโลกุตตรธรรมทั้งหลายให้บังเกิดได้ มรรคสี่ ผลสี่นี่คือโลกุตตรธรรมที่ควรทำให้บังเกิด อาศัยฉันทะทำให้บังเกิดได้ เห็นคุณของฉันทะว่างั้นเถอะ คำว่าทำฉันทะให้เป็นใหญ่คือเห็นคุณของฉันทะ นั่นเองนะครับ ว่าเราจะอาศัยฉันทะนี่แหละ บรรลุโลกุตตรธรรม ภิกษุรูปหนึ่งย่อมพึ่งพาวิริยะไปยาน นะละละละภิกษุรูปหนึ่งย่อมพึ่งพาจิต ละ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 ภิกษุรูปหนึ่งย่อมพึ่งพาปัญญา คิดว่าเมื่อความบังเกิดแห่งประโยชน์ด้วยปัญญามีอยู่ เราก็จะขออย่างโลกุตตรธรรมให้บังเกิดแล้ว คำว่าขอในที่นี้ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ขอให้เกิดเถิดแล้วก็เกิดไม่ใช่อย่างนั้น คือเราต้องการให้โลกุตตรธรรมบังเกิดด้วยการที่เราอาศัยฉันทะ มีฉันทะออกหน้า ภาระในอันยังโลกุตตรธรรม นี้ให้บังเกิดไม่มีแก่เราดังนี้แล้วก็ทำปัญญาให้เป็นใหญ่นี่วิมังสาด้วยนะครับ ทำปัญญาให้เป็นธุระทำปัญญาให้ออกหน้ายังโลกุตตรธรรมให้บังเกิดได้ดังนี้ คำที่เหลือก็พึงทราบตามนัยยะที่ได้กล่าวแล้วในอธิบดีธรรมสี่ก่อนหน้านั้นเทียว นั่นเป็นอธิบดีนี่เป็นอิทธิบาทก็เท่านั้นเองนะครับ ก็ทำสี่อย่างมีฉันทะเป็นต้นนี้ในอกุศลชวนะจิตตุบาทย่อมถึงความเป็นอธิบดีอย่างเดียวนี่ ไม่ถึงความเป็นโพธิปักขิยธรรม ย่อมถึงความเป็นโพธิปักขิยธรรม ในชวนะจิตตุบาทนอกนี้เท่านั้น ที่เป็นโสภณชวนะ เพราะว่าในอกุศลชวนะก็มีธรรมพวกนี้เหมือนกัน นะฉันทะก็มีวิริยะก็มีจิตก็มี วิมังสามีไหมในอกุศล อกุศลจะไม่มีมีได้ตั้งสามว่างั้น แต่ในอกุศลชวนะจิตตุบาท เป็นอธิบดีอย่างเดียว ไม่ได้เป็นโพธิปักขิยธรรม ถ้าหากว่าเกิดอยู่ในโสภณจิตตุบาท เป็นอธิบดีก็ได้เป็นอิทธิบาทก็ได้ เป็นอย่างนี้นะครับ พอพูดมาถึงตรงนี้พอดีก็หมดเวลา เนื้อความส่วนที่เหลือก็ไปต่อคราวนะ ในที่สุดนี้ก็ขอความเจริญงอกงามในธรรมวินัยของพระตถาคต จงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านเถิด